เราก็เริ่มทดสอบ ตัววัคซีนแล้วก็ตัวแอนติบอดีที่เราผลิตนะคะ อย่างตัววัคซีนเนี่ยเราก็เริ่มฉีดหนูเลย ก็ใช้เวลามัน 2 เดือนนะคะ เราก็พบว่าอุ้ยมันสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้นะคะ โอเคพอจีโนมของ SARS-CoV-2 ออกมาค่ะ เราก็เลยออกแบบยีนแล้วก็เริ่มผลิตในพืชเลยนะคะ เราก็ผลิตเป็นชิ้นส่วนของโปรตีนตัวหนึ่ง ซึ่งจริงๆเรามีเป้าหมายเอามาศึกษาเป็นวัคซีนนะคะ นอกจากนั้นเรายังผลิตเป็นตัวแอนติบอดีนะคะ ที่สามารถใช้ในการเป็นยารักษา นะคะ อันนี้เราก็ผลิตมาด้วยเหมือนกัน เราก็เริ่มทดสอบ ตัววัคซีนแล้วก็ตัวแอนติบอดีที่เราผลิตนะคะ อย่างตัววัคซีนเนี่ยเราก็เริ่มฉีดหนูเลย ก็ใช้เวลามัน 2 เดือนนะคะ เราก็พบว่าอุ้ยมันสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้นะคะ เราก็ลงลิงต่อไปนะคะ จริงๆต้องบอกว่าในสัตว์ทดลองอย่างเงี้ยทั้งหมดนะคะ มันก็ยังอยู่ใน step ที่เราเรียกว่า pre-clinical นะคะ จริงๆ pre-clinical คือว่าทุกอย่างที่ก่อนจะเข้าคนนะคะ จริงตัวแรกที่ออกมาก็ผลว่ามันสามเราพบว่าแอนติบอดีที่เราผลิตอะค่ะจับไวรัสได้ แต่มันไม่สามารถยับยั้งการติดเชื้อไวรัสได้ ก็เลยแปลว่าอ้าวมันเอาไปใช้เป็นยารักษาไม่ได้ เราก็ผลิตอีกมันเกือบ10ตัว แล้วตอนนี้เราพบว่ามันมี2ตัวที่สามารถยับยั้งไวรัสในหลอดทดลองได้ ตอนนี้ก็เป็นแผนที่ต้องเอาไปลงในสัตว์ทดลอง เพื่อดูว่าเดี๋ยวเราจะทำคือเอาแฮมสเตอร์มาฉีดไวรัสอะค่ะแล้วเราจะดูว่าพอเราฉีดยาตัวแอนติบอดีเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันสามารถ ยับยั้งการเกิดโรคได้ไหม ก็อันนี้เป็นกระบวนการทดสอบในสัตว์ทดลองเหมือนกัน จริงๆต้องบอกว่าทุกอย่างของเราตอนนี้ค่ะ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของ pre-clinic อยู่ นะคะ แล้วก็ เราจะไม่สามารถเข้าไปใน clinical trial phase 1ได้ถ้าเราไม่มี GMP facility คือโรงงานผลิต ค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าไปได้ไกลไหม วันนี้ก็คือด้วยระยะเวลาต้องบอกว่าจริงๆมันก็แค่มัน6 เดือนนะคะ เราก็คิดเราก็ ต้องบอกว่า รู้สึกว่าเราก็ success นะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่ทำงานวิจัยมาก็ไม่เคยมีตัวไหนที่เร็วเท่านี้ค่ะ